สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ช่องตองพรพรหม นำข่าวมาบอกผู้ถือบัตรคนจนทุกคนทุกท่านครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ผู้ถือบัตรคนจนจะกดเงินสดได้ สองร้อย บาทครับ แต่ไม่ได้ทุกคนนะครับ ก็จะได้เฉพาะ ผู้พิการ ที่มีบัตรคนจนครับ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กรมบัญชีกลางจะเติมเงินเข้าบัตร คนจน ผู้พิการที่มีบัตรคนจนก็สามารถนำบัตรคนจนไปกดเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยครับ แต่อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะไปกดก็ให้โทรเช็คยอดเงินก่อนนะครับ ถ้าเงินยังไม่เข้าก็อย่าเพิ่งไป เพราะเงินรายการนี้ ในบางเดือน ก็เข้าช้า บางเดือนก็เข้าตามเวลา ถ้าเข้าตามเวลาก็คือประมาณ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปของวันที่ ยี่สิบสอง หลัง เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปกดได้ นะครับ แต่ถ้าไม่เข้าตามเวลาก็อาจจะสายๆ เพราะนั้นเพื่อความชัวร์ให้โทรเช็คยอดเงินสดในบัตรก่อนว่ามีเงินสด สองร้อย หรือเปล่า ถ้ามีเงินสด ในบัตร สองร้อย จึงไปกด ยี่สิบสอง มิถุนายนผู้พิการครับ กดเงินสด สองร้อย บาทครับ สวัสดีครับ